ในซีรีส์เซนไตมันจะมีตัวร้ายจำพวกหนึ่งที่บทมันจะเด่นกว่าตัวร้ายตัวอื่นๆเผลอๆเด่นกว่าตัวบอสด้วย หรืออาจจะกลายมาเป็นบอสซะเองด้วย ซึ่งจุดเด่นของตัวร้ายจำพวกเนี้ยผมสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 อย่างหลักๆนะ อย่างที่ 1 คือดีไซน์ที่มันจะดูเท่กว่าตัวร้ายตัวอื่นๆ 2 ก็คือนิสัยที่รักอิสระ ง่ายๆก็คือเป็นพวกที่ไม่ชอบฟังคำสั่งใคร แม้กระทั่งตัวบอสมันยังไม่ฟังคำสั่งเลย หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มตัวร้ายหลักของเรื่องด้วยซ้ำแต่ก็ยังเป็นศัตรูกับฝั่งเซนไตนะ และอย่างที่ 3 มักจะเป็นศัตรูกับสมาชิกคนใดคนหนึ่งในฝั่งเซนไตเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่ก็เป็นสีแดงนั่นแหละ นี่คือจุดเด่นหลักๆ ที่ผมพอจะแยกออกมาได้ แต่มันก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นแบบเป็นตัวละครสายฮาที่เราจดจำอะไรเงี้ยครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวร้ายเซนไตที่มีบทเด่นมากกว่าตัวร้ายตัวอื่นๆ แต่ขออย่างหนึ่งผมไม่นับพวกที่มาเป็นพวกเดียวกับเซนไตในภายหลังนะ อย่างอัลเบเรคิลเลอร์อะไรเงี้ย แล้วจะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ Bio Hunter Silva จาก Bioman ขอสารภาพก่อนเลยว่าผมไม่เคยดู Bioman มาก่อนนะ และผมรู้จักกับไอ้ตัวร้ายตัวนี้ได้ไงล่ะ ก็รู้จักมาจากซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนนั่นแหละครับ ไอ้หนังภาคที่โกไคเรสกับดีเคดมันไล่จัดการพวกมาสไรเดอร์กับเซนไตจนหมดไปเลยอะไอ้เรื่องนั้นแหละ แล้วตัวละครอย่างซิลว่าก็มามีบทในหนังเรื่องนี้ด้วย ในฐานะศัตรูตัวหลักของเรื่อง แต่เปลี่ยนจาก Bio Hunter เป็น Rider Hunter แทนนะครับ แล้วในหนังมันเก่งมาก คือเก่งขนาดที่ว่าโกไคเจอร์ 6 คนรวมกันสู้ยังเอาชนะไม่ได้เลยอะแต่สุดท้ายก็แพ้การขายของอยู่ดี ส่วนดีไซน์ของซิลว่าไม่มีอะไรนอกจากคำว่าเท่ครับ คือสำหรับในสมัยนั้นอ่ะ ผมถือว่าเป็นตัวร้ายที่ดีไซน์ออกมาได้เท่มากเลยนะ คือมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ แถมอะไรหลาย ๆ อย่างมาดูลงตัวไปหมดเลยสำหรับคนที่เคยดูไบโอแมนก็ช่วยมาบอกกันหน่อยนะครับว่าบทบาทของตัวละครเนี่ยมันเป็นยังไง คือผมไม่เคยดูไบโอแมนมาก่อนไง แล้วดีไซน์อ่ะตอนผมเห็นในซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนอ่ะ คือมันเท่มาก บทก็เด่นมาก จะไม่ให้ใส่ก็ยังไงอยู่อ่ะ เซเซ่และยาเบบะจากกาโอเรนเจอร์ จุดเด่นของตัวร้ายคู่นี้หลักๆก็คือเป็นตัวละครสายฮาครับ ตอนผมดูกาโอเรนเจอร์อ่ะส่วนใหญ่ผมจะฮากับการกระทำของไอ้คู่นี้มากเลย แต่บางซีนมันก็จะมีโมเมนต์ซึ้งๆให้เราเห็นด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโมเมนต์ฮาๆมากกว่า เอาจริงๆไอ้สองคู่เนี่ยมันมีร่างตอนต่อสู้ด้วยนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่เด่นเท่าร่างพื้นฐานเท่าไหร่ครับ และถามว่าดีไซน์เด่นไหม ผมว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ จุดเด่นอย่างเดียวก็คือเขาบนหัวที่เหมือนกับเขาของนาวานะครับ จริง ตอนเด็กผมคิดว่าเป็นเขานาวานจริงๆนะ คือตอนที่ผมดูอ่ะ เป็นช่วงที่ผมชอบดูพวกสัตว์แปลกๆพอดีเลย แล้วก็โอเรนเจอร์ก็เป็นขบวนการสรรพสัตว์ด้วยนะ ก็เลยไม่ได้คิดพวกยูนิคอร์นเลยอ่ะ ดันไปคิดพวกสัตว์จริงๆบนโลกก็คือนา วานั่นแหละ ไหนๆก็ไหนๆ ขอแถมอีกตัวเลยแล้วกัน ออกจากกลไอ้น้ำไอตัวเนี้ยไม่พูดไม่ได้ครับ มันเป็นตัวร้ายประจำตอนที่แม่งโคตรเก่งอ่ะ คือเก่งขนาดที่ว่าจัดการหุ่นยนต์ของกาโอเรนเจอร์ได้แบบเกือบทุกตัว ตอนดูตอนแรกนะ ผมนี่เหวอไปเลยอ่ะ เอาจริงๆ บอกเลยว่าผมไม่มีวันลืมตัวนี้แน่นอน แค่นี้นะครับ ยายบะแห่งความมืดจากโบเคนเจอร์ หนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Dark Shadow ก็คือกลุ่มตัวร้ายกลุ่มหนึ่งในซีรีส์โบเคนเจอร์นั่นแหละครับ ที่มาในธีมของนินจา บอกเลยว่าตัวละครเนี่ย แม้ว่าบทมันจะไม่เยอะขนาดนั้น ก็เข้าใจได้ เพราะในซีรีส์เนี่ยมันมีตัวร้ายหลายกลุ่มไง มันเลยต้องแบ่งบทกัน แต่ผมบอกเลยว่ายายบะแห่งความมืดเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่เท่มากๆ คือดูดีไซน์สิ นินจาใส่ชุดเกราะไม่เท่ได้ไง ขอถามหน่อย และดูเหมือนว่าตอนหลังๆอ่ะ แนวคิดของเขาจะไม่ตรงกับกลุ่ม Dark Shadow เท่าไหร่ทำให้ในตอนท้ายเขาก็ออกจากกลุ่ม Dark Shadow ไป แถมทำร้ายหัวหน้าตัวเองด้วย แล้วดูเหมือนว่าตัวละครเนี่ยจะเป็นศัตรูคู่ปรับกับโบเคนแบล็กอีกด้วย ปกติตัวร้ายตัวอื่นน่ะเวลาสนใจใครอ่ะมันจะสนใจสีแดงก่อนใช่ไหม แต่เรื่องเนี้ยตัวร้ายตัวเนี้ยมันสนใจสีดำเว้ย คือโบเคนแบล็กเคยเจอกับยายบะตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะและพอมาเจออีกตอนโตก็คือกลายมาเป็นศัตรูคู่ปรับกันเลย และหลังจากที่โบเคนแบล็กจัดการกับยายบะแห่งความมืดได้ก็ทำให้ตัวของเขาออกจากกลุ่มโบเคนเจอร์ไปพักหนึ่งเลยอะประมาณนี้แหละครับสำหรับยายบะแห่งความมืดเสียดายตรงที่บทมันน้อยไปจริงๆอะฟูวะจูโซจากชินเคนเจอร์จริงๆเรียกว่าจูโซเฉยๆก็ได้นะ เป็นมนุษย์ที่เข้าสู่วิถีนอกรีตจนกลายมาเป็นปีศาจในเรื่องอย่างอายากาชิในที่สุด แล้วมันพิเศษกว่าอายากาชิตัวอื่นๆที่ว่าสามารถสลับไปมาระหว่างร่างปีศาจกับร่างมนุษย์ได้อย่างอิสระ แล้วร่างปีศาจกับร่างมนุษย์อ่ะมันก็เท่พอๆกันด้วยอ่ะ แต่เดี๋ยวนะ จูโซร่างมนุษย์นี่คนเดียวกับที่แสดงเป็นออฟฟินอกงูจากซีรีส์ไฟไปเนี่ย ไม่เป็นไร รอคนมาคอมเมนต์ตอบแล้วกัน กลับมาเรื่องจูโซ คือตัวละครเนี่ยมันมีสปิริตนักดาบที่สูงมากเลยอะ่ะ แล้วก็คิดจะสู้กับชินเคนเรดคนเดียวด้วย แต่ถ้าอีกฝ่ายแบบบาดเจ็บหรือว่าไม่ว่างอ่ะ ก็คือจะไม่สู้ คือจะสู้ตอนที่อีกฝ่ายอ่ะ พร้อมเต็มที่เท่านั้น สุดยอดเลยครับ แล้วดีไซน์ผมบอกเลยว่าร่างปีศาจก็ดีไซน์เท่ไม่แพ้กับร่างคนเลยครับ แถมบทในเรื่องอ่ะ มันทำให้ดูเท่ขึ้นเป็นเท่าตัวด้วย เรียกได้ว่าบทบาทดีกว่าตัว Last Boss หลายเท่าเลยครับ คือ Last Boss ผมว่าดีไซน์มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่บทบาทมันดูจะเด่นน้อยกว่าตัวจูโซแล้วกัน บราจิล่าจากโกเซเจอร์เป็นตัวร้ายสายวางแผนที่อยู่มาตั้งแต่ตอนต้นซีรีส์จนถึงช่วงท้ายซีรีส์ในฐานะ Last Boss แถมมีหลายร่างด้วย สาเหตุก็มาจากว่าไอซีรีส์โกเซเจอร์เนี่ยมันมีการแบบตัวร้ายกลุ่มแรกถูกจัดการไปแล้ว ตัวร้ายกลุ่มใหม่ก็โผล่มาประมาณเนี้ยและตัวของบาจิล่าก็ไปเข้าร่วมกับทุกกลุ่มที่โผล่มาเลย แล้วก็จะเปลี่ยนร่างไปตามกลุ่มที่เข้าด้วยนะ และถ้าถามว่าผมชอบร่างไหนสุด ก็บอกเลยว่าผมชอบร่างที่แท้จริงมากที่สุดครับ คือมันดูลงตัวในหลาย ๆ อย่างมากที่สุดแล้วอะไม่ได้ดูเยอะจนเกินไป แต่ก็ไม่ดูน้อยจนเกินไปอะประมาณนี้แหละ ส่วนบทบาทในเรื่องขอบอกแบบ spoil เลยนะว่า ไอเหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดในซีรีส์เนี่ย มันเกิดเพราะตัวของบาจิล่าคนเดียวเลย คือมันวางแผนมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วอะคือบทมันจะโหดก็คือโหดไปเลย แต่บทมันจะตายก็ตายซะงั้นน่ะ สรุปสั้นๆก็คือปูมาดีแต่ตายง่ายไปหน่อย แค่นั้นแหละครับบาสโกจากโกไคเจอร์ อดีตกลุ่มโจรสลัดสี่ชาติ ร่วมกับอากาเรสและมาเวลัสหรือโกไคเรสในปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความเป็นโจรสลัดมากที่สุดในเรื่องแล้วล่ะครับ มากกว่ากลุ่มโกไคเจอร์ซะอีกอะนิสัยจะออกแนวเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แม้จะเป็นการหักหลังเพื่อนก็ตาม เรียกได้ว่าชั่วได้ใจจริงๆ แถมยังเป็นคู่ปรับกับโกไคเรสด้วยนะ ก็ทั้งสองคนเคยอยู่กลุ่มโจรสลัดสีชาติด้วยกัน แล้วไอ้บาสโก้แม่งหักหลังพวกทำให้อากาเรสน่าจะตายแหละ มาเวลัสเลยแค้นไอ้หมอนี่สุดๆเลย แถมบาสโก้แม่งเก่งจริง แล้วมีพลังแบบ DN ด้วย คือสามารถ summon เซนไตรุ่นพี่มาช่วยต่อสู้ได้อะ โกงปะล่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของบาสโก้มีทั้งร่างคนแล้วก็ร่างปีศาจครับ โดยในร่างปีศาจ ผมว่ามันก็เท่นะ แต่มันมีตัวละครอื่นในซีรีส์โกไคเจอร์ที่มันเท่กว่าแค่นั้นแหละ และผมบอกเลยว่าบาสโก้อ่ะมันดูเป็น last boss มากกว่า last boss จริงๆของโกไคเจอร์ซะอีกอ่ะ Enter จากโกบัสเตอร์นี่ก็เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกน้องคนอื่นก่อน แล้วพัฒนามาเป็น last boss ในตอนท้าย ส่วนตัวคิดว่าดีแล้ว เพราะบอสจริงๆของภาคนี้อย่างเมสไซอาถ้ามันเป็น last boss นะ เรื่องเนี้ย drop ลงเยอะเลย คือเมสไซอามันไม่มีราศีของความเป็นบอสเลยครับ ขี้โวยวาย หัวร้อน เอาแต่ใจ ตอนผมดูซีรีส์โกบัสเตอร์นะ รู้สึกสงสารเอนเทอร์ขึ้นมาเลย ที่ต้องมาเป็นลูกน้องไอเนี่ย แล้วตัวของเอนเทอร์อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวร้ายที่มีพัฒนาการที่สูงมากๆเลย คือมันเริ่มจากการเป็นเหมือนกับ AI ที่ทำตามคำสั่งอย่างเดียว แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะก็ได้กลายเป็น last boss ซะเอง ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วในตอนท้ายก็เหมือนจะมีประเด็นกับ Red Buster ด้วยนะ ไม่ขอ spoil แล้วกันว่าคืออะไร ไปดูกันเอง ส่วนดีไซน์อันนี้พิเศษหน่อย เพราะว่ามันมีทั้งร่างคน ร่างปีศาจแล้วก็ร่างเซนไตเวอร์ชันชั่วร้าย แล้วเท่ทุกร่างด้วย แต่ถ้าถามว่าชอบร่างไหนสุด ขอบอกแบบไม่อายเลยครับว่าผมชอบร่างเซนไตเวอร์ชันชั่วร้ายสุด ดีไซน์ออกมาได้สวยมาก คือมันดูเป็นเซนไตนะ แต่ยังดูมีความเป็นตัวร้ายอยู่อะแล้วกว่าจะฆ่าเอนเทอร์ได้นี่คือต้องสละชีวิตสมาชิกคนหนึ่งของโกบัสเตอร์ไปเลยนะสำหรับตัวร้ายตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ บันเกรจากจูโอเจอร์ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวร้ายที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับตัวร้ายหลักของเรื่อง แต่ก็ถือว่าเป็นศัตรูกับฝั่งเซนไตได้แหละ และก็เป็นตัวร้ายที่สร้างแผลใจให้กับจูโอเจอร์ได้แบบเจ็บแสบจริงๆนะครับ โดยเฉพาะจูโออีเกิลนี่คือโดนหนักกว่าเพื่อนเลยอะ่ะ เหมือนกับบันเกรมันหมั่นไส้อะ่ะ แล้วความสามารถก็โกงมาก แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย คือแค่เอามือแตะหัวก็สามารถอ่านความทรงจำของคนคนนั้นได้แล้วอะ่ะ แถมยังสามารถเอาสิ่งที่อยู่ในความทรงจำอ่ะมาสร้างเป็นของจริงได้ด้วย คือความสามารถมันโกงนะ แต่ใจหนึ่งผมกลับคิดว่าไอ้การทำแบบเนี้ยเหมือนกับทางคนสร้างอ่ะขี้เกียจทำตัวร้ายใหม่ก็เลยแบบหาวิธีเอาตัวร้ายเก่าๆกลับมามากกว่า คิดไงก็คอมเมนต์ได้นะครับเรื่องนี้ ในส่วนของดีไซน์ส่วนตัวผมโคตรชอบดีไซน์ของบันเกรเลยครับ คือมันมีความเป็นโจรสลัดผสมกับพวกสัตว์ทะเลโดยเฉพาะปลาหมึกอ่ะ ง่ายๆก็คือดีไซน์มันคล้ายกับเดวิโจแต่มันดูดุดันกว่าแค่นั้นเอง บวกกับนิสัยที่รักอิสระแล้วก็ชอบทำตามใจตัวเองอ่ะ ผมเลยชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษเลยในฝั่งตัวร้ายนะ ซามิโก้จากลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์ตัวร้ายตัวนี้ถ้าบอกว่ามันเป็นผู้ให้กำเนิดลูแปงเรนเจอร์ที่แท้จริงก็พูดไม่เกินจริงเลยครับ เพราะซามิโก้นี่แหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มของลูแปงเรนเจอร์ต่อสู้กับแก๊งเลอร์ แล้วบอกเลยว่าความเท่ของซามิโก้ไม่ว่าจะร่างปีศาจหรือร่างคนนี่คือ เกินหน้าเกินตา last boss อย่างโดกรานิโอไปเยอะเลย ถามว่าเก่งไหมบอกเลยว่าโคตรเก่ง นี่น่าจะเป็นแก๊งเลอร์เพียงไม่กี่ตัวที่ไม่ได้มีพลังของลูแปงคอลเลกชันก็เก่งได้ครับ คือในเรื่องอ่ะมันเหมือนไม่ได้พกลูแปงคอลเลกชันเอาไว้ด้วยนะ แต่น่าเสียดายตรงที่พอเจอจุดอ่อนปุ๊บ คือซามิโก้แม่งง่อยไปเลยอ่ะ น่าเสียดายตรงนี้แหละ ส่วนดีไซน์คำเดียวสั้นๆครับ เท่ แค่นี้แหละ คือมันเป็นตัวร้ายพลังน้ำแข็งอ่ะ ดีไซน์เลยเป็นแบบน้ำแข็งผสมกับความเป็นเม็กซิโกละมั้งนะ โดยรวมคือดีไซน์ออกมาสวยสุดในบรรดาแก๊งเลอร์ทั้งหมดแล้วล่ะ ส่วนตัวนะ เกาซ่าจากคิราเมเจอร์ นี่ถือว่าเป็นตัวร้ายที่น่าสงสารที่สุดใน list นี้แล้วล่ะครับ ถูกจักรพรรดิโยดอนเปลี่ยนแปลงความทรงจำตั้งแต่ยังเด็กจนกลายมาเป็นคนที่เกลียดชังพี่ชายตัวเอง จากเด็กที่จะกลายเป็นผู้กล้าในอนาคตก็คือกลายมาเป็นคนทรยศทำลายบ้านเกิดตัวเองไปเลยอ่ะและแน่นอนว่าตัวละครนี้เป็นคู่ปรับกับสีแดงอย่างคิราเมเรสครับแต่ว่าในตอนท้ายก็ได้ช่วยเหลือคิราเมเรสจากการโจมตีของจักรพรรดิโยดอนถือว่าเป็นการชดใช้ความผิดเล็กๆน้อยๆก่อนวาระสุดท้ายของเกาซ่านะครับในส่วนของดีไซน์มันอาจจะดูรกไปนิดนึงแต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้แย่นะส่วนอีกร่างหนึ่งไม่รู้เรียกว่าร่างอะไรก็สวยนะแต่ว่ามันดูสีทองหลุดธีมเกาซ่าไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับโอโนะมิโนรุจากดงบราเธอร์หรือเรียกสั้นๆว่าลุงโอโนะก็ได้ ตัวละครนี้ของจริงครับเจอกันครั้งแรกหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันแหละว่าตัวละครเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่โผล่มาตอนเดียวแล้วก็ไม่มีบทอีกเลยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะชายคนนี้เขาคือศัตรูคู่อาฆาตของดงบราเธอร์อย่างแท้จริงครับยิ่งกว่าจูโตะยิ่งกว่าโนโตะอีกอะและชายคนนี้คือคนที่กลายร่างเป็นฮิโตสุกิบ่อยที่สุดในซีรีส์ดงบราเธอร์ครับมีอะไรบ้างนะชูริเคนคิมาโฮคิโกโกคิโอซามะคิคิไคคิ แล้วก็เกือบจะกลายเป็นเซจูคิด้วยนะ และอีกความพีคของชายคนนี้ก็คือ ทุก the movie ที่ดงบราเธอร์ไปเจอกับเซนไตเรื่องอื่น ลุงโอโนะก็จะตามไปด้วยทุกครั้งปกติเรื่องอื่นมันต้องมีตัวร้ายตัวใหม่ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ครับเรียกได้เลยว่าที่ไหนมีดงบราเธอร์ที่นั่นต้องมีลุงโอโนะไปด้วยทุกครั้งครับกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่ตัดกันไม่ขาดจริงๆแล้วล่ะตอนเนี้ย และสุดท้ายแก๊งซันซีเตอร์จากบุมบุนเจอร์กำลังมาแรงเลยครับแก๊งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวชูโรงของซีรีส์บุมบุนเจอร์เลยก็ว่าได้แม้บทส่วนใหญ่ของแก๊งนี้จะออกแนวเป็นพวกสายฮาแต่ว่ามันก็มีบางซีนที่ซึ้งกินใจเหมือนกันนะครับถึงขนาดที่ว่ามันมีบางตอนน่ะที่ไอ้แก๊งเนี่ยมันดูเป็นตัวเอกไปเลยอ่ะแล้วบุมบุนเจอร์เหมือนเป็นตัวร้ายอ่ะมันขนาดนั้นเลยครับแล้วความสัมพันธ์ของทั้ง3คนเนี่ยมันไม่เชิงเพื่อนร่วมงานแล้วล่ะมันเป็นเพื่อนแท้กันเลยอ่ะ คือยอมหักหลังหัวหน้าตัวเองเพื่อช่วยเพื่อนอ่ะคิดดูมันต้องเป็นเพื่อนรักกันขนาดไหนวะ และในคลิปหนึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วนะว่าไอ้แก๊งเนี่ยมันเหมือนแก๊งร็อกเก็ตมากเลยซึ่งมันเหมือนจริงๆใครเคยดูโปเกมอนก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมและผมก็ขอภาวนาให้แก๊งเนี่ยมันอยู่รอดจนถึงตอนสุดท้ายด้วยเถอะคือไม่อยากให้มันตายเลยจริงๆอ่ะเพราะแก๊งเนี่ยผมว่าไม่ใช่คนไม่ดีหรอกแค่มาทำงานกับคนไม่ดีเท่านั้นเองก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าคิดว่ามันมีตัวร้ายตัวอื่นที่บทมันเด่นอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ และถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ